ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรากลับมาพบกับหมอนีน่าแม่นๆค่ะเราจะมาเปิดดวงนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีระกานะคะในปี 2559 นะคะการเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภการศึกษาเล่าเรียนนะคะว่าดวงของปีระกาจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะก่อนอื่นคุณหมอขอแนะนำนะคะอัญมณีเสริมดวง 12 ราศีนะคะเป็นกำไลนำโชคนะคะเสริมดวงนะคะสำหรับผู้ที่ดวงตกมีเคราะห์นะคะ แก้คุณไสยมนต์ดำผีเข้านะคะโดนเสน่ห์น้ำมันพรายนะคะหรือว่าโดนของนะคะถอนของนะคะและเด่นทางโชคลาภนะคะ ใครที่สนใจนะคะบูชาก็สามารถสอบถามนะคะทางไลน์ได้เลยค่ะ โอเคค่ะเรามาเปิดดวงนะคะสำหรับท่านที่เกิด ปีระกากันเลยนะคะว่าจะเป็นเช่นไรค่ะ ค่ะตอนนี้ได้เชื่อมจิตเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับท่านที่เกิดปีระกานะคะในปี 2559 นะคะ ใครนะคะที่ลงทุนคิดจะค้าขายลงทุนนะคะปีนี้ก็เป็นปีทองนะคะของปีระกานะคะอาจจะค้าขายขายของนะคะเป็นเกี่ยวกับจิวเวลรี่นะคะส่งออกต่างประเทศนะคะถือว่าปีนี้โดดเด่นมากนะคะสำหรับพวกปีระกานะคะที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องประดับอัญมณีส่งออกต่างประเทศนะคะปีนี้นะคะยอดขายคุณจะพุ่งพุ่งพุ่งนะคะสำหรับ ปีระกานะคะถือว่าเป็นปีทองนะคะจากธุรกิจนะคะที่เคยซบเซานะคะปี 2559 ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะของปีระกานะคะคุณชาวปีระกานะคะท่านที่เกิดปีระกามีโอกาสนะคะได้ ทำธุรกิจที่โดดเด่นนะคะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับความสวยความงามนะคะเกี่ยวกับของผู้หญิงนะคะเครื่องผ้าเสื้อผ้าเครื่องประดับนะคะของแต่งตัวเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะในการลงทุนทำธุรกิจนะคะส่วนใครนะคะที่ ปีนี้นะคะใครที่เป็นนักเรียนอยู่นะคุณมีโอกาสเดินทางนะคะไปศึกษาต่อนะคะต่างประเทศนะคะแดนไกลนะคะหรือคุณอาจจะพบรักนะคะกับชาวต่างประเทศนะคะก็ถือว่า เป็นคู่ครองที่ดีนะคะเสริมดวงของท่านนะคะและที่สำคัญเลยนะคะคุณจะได้คู่รวยนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีระกานะคะ คู่รวยนะคะเป็นคนรวยมีทรัพย์มีสมบัตินะคะมีที่ดินมีบ้านมีทรัพย์สินนะคะและเป็นคู่ที่เป็นคู่แท้ของชาวปีระกานะคะคู่ของท่านนะคะถือว่าอยู่กันแล้วยิ่งอยู่ยิ่งรวยนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีระกานะคะถือว่าใครที่ยังเป็นโสดอยู่คุณก็มีโอกาสนะคะได้แต่งงานได้ เจอพบรักคนที่ดีในปี 2559 นะคะได้แต่งงานได้เซอร์ไพรส์นะคะส่วนใครที่มีครอบครัวแล้วคุณก็มีโอกาสนะคะตั้งครรภ์มีบุตรนะคะ จะโดดเด่นมากนะคะส่วนใครที่คิดว่าจะสมัครเรียนสมัครสอบเข้าทำงานนะคะปีนี้ก็เป็นปีทองนะคะสำหรับปีระกานะคะคุณมีโอกาสสอบได้ชิงทุนนะคะไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะส่วนใครที่ทำงานนะคะก็มีโอกาสที่จะมีโอกาสได้ขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมีโอกาสได้โบนัสเงินพิเศษเงินปันผลนะคะและคุณมีโอกาสนะคะได้มี บ้านใหม่นะคะรถใหม่นะคะสำหรับท่านที่เกิด ปีระกานะคะใครที่ไม่เคยมีโชคลาภเลยปีนี้นะคะก็ถือว่าคุณจะมีโชคลาภนะคะก้อนใหญ่แบบเซอร์ไพรส์มาแบบไม่คาดคิดนะคะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะของท่านที่เกิดปีระกาถือว่าปีนี้นะจะทำมาค้าขึ้นจะค้าขายของก็ร่ำรวยเฮงๆๆนะคะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับแฟนคลับนะคะของคุณหมอนีน่านะคะท่านที่อยากจะเสริมดวงนะคะดวงดีแล้วท่านก็สามารถมาบูชานะคะกำไลนำโชคได้นะคะเป็นการเสริมอำนาจวาสนาบารมีนะให้ท่านดียิ่งขึ้นรวยยิ่งขึ้นนะคะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับแฟนคลับทั่วประเทศที่ติดตามหมอนีน่าแม่นๆค่ะคุณหมอมีเปิดคอร์สนะคะแต่งหน้านะคะเสริมหงอเฮงนะคะรวยเงินล้านนะคะใครที่อยากจะ ปรับบุคลิกภาพนะคะว่าความสวยนะคะสามารถทำให้ท่านรวยได้ยังไงก็ลองมาเปิดใจนะคะเรียนรู้นะคะในด้านศาสตร์แห่งสีนะคะและเสื้อผ้าบุคลิกภาพนะคะก็สามารถลงทะเบียนนะคะสอบถามเรียนนะคะได้ที่ไลน์ได้เลยค่ะก็ขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ